ไปไหน
ไปไหน
ยังไม่รู้
ปกติปกติเราเป็นคน plan แล้วเขาก็ไปแบบงงๆ แล้วคราวนี้เขาจะพาเขาไปไหน
ยังไม่รู้
รู้หรือยัง
เดี๋ยวมาช่วยกันคิดก่อนก่อนจะออกรถเนี่ย
หยุดสามวัน
คือพรุ่งเนี้ย พรุ่งนี้จะไปที่ ปางมะผ้าแน่ๆ เพราะฉะนั้นมันก็ควรไปทางนั้นใช่ไหม ก็ตอนแรกก็กะว่าจะไปห้วยน้ำดังใช่ไหมคืนนี้ แต่ว่า เห็นดินมันถล่มทางไป ตรงที่แบบเข้าอุทยานไปแล้วอ่ะ
อืม ก็คือยังไม่ได้ฟันธง แต่จริงๆก็คืออยากอยากไปโซนนั้นแต่ไปไม่ได้ ดินถล่ม
คือ คือกะว่าคืนแรกจะไประหว่างทางตรงนั้น แต่ไปไม่ได้ เพราะว่าดินมันถล่ม แล้วก็ เหมือนเขายังซ่อมไม่เสร็จอ่ะ คือโพสต์เมื่อวานเขาแชร์ของเดือนที่แล้วที่ถล่มมา แต่เขาบอกว่า ถ้าใครที่ไม่ได้มีรถสี่ล้อให้แจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อสลับรถอะไรเงี้ย
อันนี้คือถล่มตรงทางขึ้นห้วยน้ำดังเลยหรือว่าถนนหลัก
ทางขึ้น
อ๋อ
เลี้ยวเข้าไปแล้ว แค่นั้นแหละ ไปไหนดี ระหว่างทางแถวนั้น ปายไหม
เลยไปอีกชั่วโมงเท่าไหร่ ชั่วโมง
ไม่ได้ไป นานละ
ไป
คือผ่านอย่างเดียวนะ หลังๆนะปายอ่ะ ไม่ได้แวะ ไปปายแล้วกัน
ไหนๆก็ไปโซนนั้นอยู่ละ
คือมันต้องไปทางนั้นอยู่ละ
เออ
ไปให้ถึง
เลยไปหน่อยนึง
โอเค ไป
ไป
ไปก็ไป
ไปไปไป
ก็ที่ทุกคนกำลังจะได้ดู จะเรียกได้ว่ามันเป็นการเดินทางแบบไร้แผนก็ได้นะ เพราะอย่างที่ได้ยินไป คือผมมีแผนจะป้ายยาคนโดยการพาไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ที่อยู่ที่อำเภอปางมะผ้าในวันพรุ่งนี้ แต่ปัญหาคือเรามีวันหยุดสามวัน จะให้ตรงไปที่ปางมะผ้าเลยก็ดูจะรีบเกินไป ก็เลยพยายามที่จะหาที่ฆ่าเวลาสักที่หนึ่ง เพื่อที่จะเป็นจุดแวะพักในคืนนี้ก่อน คิดไม่ตกมาหลายวันอยากจะลองไปที่แปลกๆ แต่ด้วยฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องหลายวันก่อนหน้านี้ก็ทำให้ตัวเลือกหายไปพอสมควร เลยตัดสินใจกันว่าไปที่ปายละกัน เพราะพวกเราเองก็ไม่ได้ไปที่นี่มานานพอควรแล้ว จริงๆคือผ่านบ่อยนะ แต่ไม่ได้แวะเที่ยวหรือแวะค้างคืนมากกว่า เพราะบอกตามตรงว่าหลังๆ สไตล์การท่องเที่ยวที่ปายอาจจะไม่ได้ตรงกับอะไรที่ผมชอบเท่าไหร่ แต่ก็เอาวะ ลองเปิดใจดูอีกสักครั้ง ถือว่าไปชิลๆอย่าไปคาดหวังอะไรกับมันเยอะ มันก็เลยกลายเป็นการเดินทางแบบนี้ แบบค่อยๆไปอยากแวะตรงไหนก็แวะ อย่างที่แรกนี่ก็เป็นที่ที่ปกติไม่ค่อยอยากจะเลี้ยวเข้าไป เพราะมันต้องแยกจากทางหลักไปพอควร แล้วพอมาถึงฝนก็ตกต้อนรับซะอย่างนั้น เรียกได้ว่าเป็นการรับน้องสำหรับ trip นี้เลย แต่พอไปถึงจุดหมายมันก็ได้บรรยากาศดีนะ พอเราไม่คาดหวังเราก็ไม่ผิดหวัง ดื่มด่ำความรู้สึกเท่าที่สถานที่แห่งนั้นจะมอบให้ได้ ผมเองก็ไม่ได้ออกเดินทางด้วยความรู้สึกแบบนี้มาสักพักแล้ว มันก็ดีเหมือนกันว่ะ ต้มไข่ไหม
มีไหม <laughs> ไม่ได้เอามา
ไม่มีไข่
เออ
ข้างหน้าก็ไม่ซื้อ ยิง
พรุ่งนี้เราก็
พอมาถึงแล้วก็น่ากินอยู่
เออเอาไว้ไปพรุ่งนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้
พรุ่งนี้ไปไหนอะ
อ๋อเหรอไม่มีที่ปายมีไหม
มีแต่ก็ต้องเสียค่าเข้าเพิ่มดิถ้าพรุ่งเนี้ย <laughs> ถ้าวันนี้เลยอ่ะ ไม่ต้องเสีย ใช้บัตรเดียวกันเพราะนี่อยู่ใน มันอยู่ในอุทยานห้วยน้ำดังเหมือนกันไง
ใช่ ไม่เป็นไรตอนแรกไม่หิวไงแต่พอเห็นเขาต้มแล้วก็เลยอืมก็
เออเมื่อกี้เห็นเขาต้มกันก็หิวเลย
ก็น่ากินดี <laughs>
ทำไมรู้สึกว่า ตอนเด็กๆที่มามันดูมันกว้างกว่านี้นะ
อาจจะเพราะหน้าฝนด้วยหรือเปล่าแบบพืชมันแบบคืบคลานเข้ามา
เป็นไปได้
เพราะว่าเห็นไออยู่รำไรรำไรข้างหลังเนี่ยมันคล้ายๆน้ำตกที่มันไหลลงมาเลยอะ
อืม
หมายถึงว่าคือมันไม่ได้ไหลลงมาอย่างนั้นแต่หมายถึงว่ามันก็เป็นแนวตามแนวรอยแยกอะนะ
แต่ตอนนี้น้ำตกก็
คล้ายๆน้ำตก
ฝนก็เนี่ย ดำมืดมาอีกละ เดี๋ยวจะตกอีกหรือเปล่าไม่รู้
เออ มันก็หน้าหน้าฝนนะเนาะ
ชื่นชมบรรยากาศเพียงพอหรือยัง แต่น้ำมันเดือดปุดๆมากเลยนะที่เนี่ยดูดิ
มันไม่ค่อยเหมือนที่อื่นเนาะ
ใช่ แต่บรรยากาศก็ดีนะ เหมือนแบบ อยู่ในหมอก ที่ชื้นๆ อบๆนิดนึง เหมือนอยู่ในซาวน่าล่ะ
รอบๆเป็นเขียวๆสีเขียวๆให้ feel เหมือน อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอะ ต่างประเทศนิดนึงแถวแถวไทยไม่ค่อยมีนะ
แต่คือ
เออ
ใช่ ไม่รู้ มีไหม
คือคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นดัดแปลงไปแล้ว
ที่ที่เคยไปที่อื่นอ่ะมันก็เป็นแบบ
ดัดแปลงเป็นบ่อไปแล้ว
เออ มันไม่ค่อยว่ามาอยู่กลางป่าแบบนี้เนาะ
ใช่อันนี้ให้ feel เหมือนเดินมาน้ำตกอะค่ะ
แต่ก็คือเห็นเขาแบบ มีสระว่ายน้ำที่ แช่น้ำว่ายน้ำกันแล้วก็อยากลงมาก
มี
ไม่มี ไม่มีชุดว่ายน้ำไง
มี เออมีบ่อส่วนตัวให้แช่
ผ้าเช็ดตัวยังไม่มีเลย เป็นเพราะการวางแผนมาแบบไม่รู้จะไปที่ไหน
ดาวซึม
ตัดสินใจแล้วค่อยมา <laughs> ก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรที่แบบเออ
วันหลังต้องเตรียมให้ทุกทุกชุดนะ
วันหลังพกไว้บนรถ
เออชุดว่ายน้ำเสื้อกันฝนเสื้อกันหนาวเอามาเอามา
เสื้อกันหนาวเอามาหรือเปล่ารอบเนี้ยโอเค
<laughs>
อ่ะ ไปต่อดีกว่า จะบ่ายโมงแล้วเนี่ย
ไปไปกินข้าวหาข้าวกินกัน
ตอนแรกไม่หิวเห็นไข่ต้มเริ่มหิว
กินกำมะถันยั่วยวน <laughs>
พอออกจากโป่งเดือดมาเส้นทางนี้ก็เริ่มที่จะพาเราขึ้นเขาสูงชันที่เป็นเส้นแบ่งระหว่างจังหวัดเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอน มันก็เลยถึงเวลาที่เราจะต้องแวะหาอะไรรองท้องก่อน ก่อนที่จะได้ชมวิวป่าเขียวๆและเมฆหมอกที่ลอยอยู่ข้างๆสายตา ซึ่งเป็นบรรยากาศที่จะหาได้แค่ช่วงฤดูฝนเท่านั้นในภาคเหนือ จนเวลาผ่านไปพอสมควรกับเส้นทางที่คดเคี้ยว เราก็เริ่มเห็นวิวทุ่งนาบนที่ราบข้างทางที่มีภูเขาเป็นฉากหลัง เป็นอันรู้กันว่าเราเข้าสู่แอ่งที่ราบของอำเภอปายแล้ว แต่เราก็ยังมีเวลาอีกเหลือเฟือ ก็เลยเลี้ยวเข้าไปเที่ยวน้ำพุร้อนอีกแห่ง แต่ก็เหมือนเดิม ด้วยความที่เราไม่ได้เตรียมอะไรมา เพราะเลือกที่หมายแบบฉุกละหุก การเที่ยวน้ำพุร้อนของเรา ก็เลยเป็นแค่การลงไปเดินเล่นฆ่าเวลาแค่นั้น เดินเข้าป่าตามหาบ่อน้ำร้อนอีกครั้ง
<laughs> เป็นทริปโป่งน้ำร้อนหรือเปล่า
ทำไมไม่เตรียมชุดมาแช่นะ
อื
<laughs>
มก็ไม่ได้เตรียมมาก่อนไงว่าจะไปไหน
แถวนี้โป่งน้ำร้อนเยอะมาก แต่นี้มันยังอยู่ในเขตอุทยานใช่ไหม เราก็เลยไม่ต้องเสียค่าเข้าเพิ่มแล้ว
ใช่
ใช้บัตร เมื่อเช้าได้เลย
one day trip
ทัวร์โป่งน้ำร้อน
อืม
แต่นี่ฝรั่งเยอะมากนะ ก็คือ ใกล้ปลายแล้วเขาคง ชอบขี่รถเครื่องอะฝรั่งอะ
อ่า
ขี่รถเครื่อง มาแช่น้ำร้อนเล่น
ใช่ มันก็คงฟินฟินอะเนาะแบบฝน
เนี่ยแต่ดู
อากาศเย็นๆนิดนึง
ดูบรรยากาศดิ เป็นโป่งน้ำร้อนแล้วก็ คือมันก็ฝนฝนน่ะ มันเลยยิ่งแบบฟุ้ง
แต่มัน
แต่เมื่อกี้ฝรั่งเขาแช่กันบ่อแบบ บอกว่าสามสิบหกองศา จริงๆมันอาจจะร้อนกว่านั้นป่ะ แต่ว่าน้ำฝนมันอาจจะเยอะมันก็เลยไม่ค่อยร้อนไหม
อ๋อ อืม มีส่วนมีส่วน
เพราะลองเอาเท้าจุ่มแล้วไม่รู้สึกว่าเป็นน้ำร้อนเท่าไหร่เลย แค่อุ่นๆน่ะ
อุ่นๆก็สบายสบายก็คงสบายสบายแหละแต่ว่าน้ำมันค่อนข้างขุ่นนิดนึงนะวันเนี้ย
แต่คือเทียบกับไอ้น้ำร้อนที่เราแบบไปแช่ที่อื่นอย่างเงี้ย
ฝนตกเยอะไง
แถวแม่ขจานหรือฝางอย่างเงี้ย อันนั้นคือ ร้อนแบบ
ร้อน
เกือบรวก
เออ
<laughs> ลวกดิไม่ใช่รวก
ลวก นี่นี่นี่
นี่ไงนี่คือต้นต้นน้ำใช่ไหม
โป่ง
โอ้ บรรยากาศแบบ <laughs> เหมือนอยู่ใน
โอ้ตอนนี้เขาบอกแปดสิบองศาด้วยนะ เออต้มไข่ได้เลย
อ๋อตรงนี้เขาก็ต้มไข่กันไหม ไม่มีไม้ให้ต้มดิแถวนี้นี่ไงแต่มีเนี่ย วิธีการต้มไข่ป้าย <laughs> ป้ายเดียวกันเลยกับที่
ป้ายเดียวกัน
ป่าแปะ
แต่เหมือนเขาจะบอกว่าไม่ให้เอาอะไรเข้ามาแล้วนะตอนเนี้ยหมายถึงเห็นติดป้ายเหมือนไม่ให้นำอาหารหรืออะไรเข้ามาเลยอ่ะ
ก็คง ไม่งั้นก็คงต้มแล้วก็โยนเปลือกทิ้งกันตรงนี้มันก็สกปรกอ่ะ
อืม ใช่
อย่างเมื่อเช้าก็มีกลุ่มหนึ่งที่ต้มแล้วก็กินแล้วแกะแล้วก็โยนเปลือกตรงนั้น
อืม ตอนนี้ก็ประมาณแปดสิบก็น้อย
แต่นี่ยังน้ำใสอยู่เลยนะแต่เมื่อกี้ลงไปข้างล่างคือน้ำขุ่นละ
ใช่ มันรวมกับตรงเมื่อกี้มีเห็นมีน้ำเย็นไงที่มันไหลมารวมกันนะที่มัน
อ๋อ
แดงๆหน่อยช่วงนี้ฝนตกไง
นี่ไง ตรงนั้นเขามีถังขยะเปลือกไข่ให้เห็น หันไปเจอพอดีเลย
เออแสดงว่า
อ่ะกลับมาดูวิวต่อ
แสดงว่าเราพกไข่มาต้มได้นะคะ เพราะว่าไม่มีร้านขายไข่ข้างหน้าใช่ไหมเราไม่เห็นร้านเลย
ไม่รู้ ใช่ เออที่นี่ไม่มีที่นี่เขาบอกแค่ว่านี่ไงป้ายห้ามใช้ถุงพลาสติกต้มไข่
ถูกต้อง
ก็คือเอาฉลอมมาได้ ฉลอมที่เราอุตส่าห์มีเป็นของตัวเองแต่ไม่ได้เอามา
ไข่ก็มีด้วยเต็มตู้เลย
เศร้า ไม่แต่ตรงนี้สวยนะเป็นน้ำตกเลย อ่ะไปดูซิตรงนู้นมีอะไรอีก
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight.
เหมือนใส่ถุงเท้า
Found what we're looking for in
เท้าสุก
จุ่มแค่ตรงเนี้ยแล้วก็แดงอยู่แค่เส้นเลย
life. Call
เท้าสุกแล้วเนี่ย
us crazy, but things are finally right.
โอเค ไม่เอามั่งเหรอ
Tonight the
ร้อน
ไม่ร้อน
future is bright.
ร้อนไป
ไม่ร้อน
ร้อนไป
เดี๋ยวก็ชิน พอละ
You know we got it.
<laughs>
We don't need no more.
ร้านจะรีบไปไหน
Even in the hard times,
บอกว่า อะไรนะพัก
you and I can weather any storm.
เบรก ขอพักเบรกก่อน เดี๋ยวจะกลับมาเปิดใหม่
Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and
ค่ะค่ะ ได้เพื่อนใหม่แล้วนะคะ
no limit to what we can do.
อ๋อ มารู้จักกันที่ปาย เพื่อนเดินไปส่งมาที่รถนะเนี่ย
We know what we have, let's hold on tight.
มาเดินตาม มาด้วย
Found what we're looking for in life.
ต้องมีค่าจ้างแล้วหรือเปล่า
Call
มาเที่ยวด้วยกัน
us crazy, but things are finally
ค่าจ้างเด็ก เอ็น
มาด้วยกัน
right.
ค่าจ้างเด็กเอ็น
มาด้วยกัน
You and I, the future is bright.
เอาสติ๊กเกอร์ไปติดของ
เอาอะไรมาไหน จะติดสติกเกอร์ตรงไหน เล็งสิ
You and I, we got it.
กัน
We don't need no
ไหนเร็ว อ่า
โล โลโก้เก่าก็ยังเหลือ
เคยมาติดไว้มั้งหรือยัง ยังใช่ไหม
ไปเด็กเอ็น
เด็กเอ็นมีเด็กเอ็นตามติดตัว <laughs> มารอบที่เท่าไหร่ละ
เลิกนับไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้แวะทุกรอบนะก็ตาม แวะจริงๆก็คือไม่ได้แวะนาน
หน้าฝนอะไรมันก็ดูเขียวๆไปหมดอะเนาะมันก็ดูสดชื่น เที่ยวได้เรื่อยๆ
ใช่
หน้าหนาวก็ได้
ไม่เคยมาปายหน้าฝนมากกว่า คือไปแม่ฮ่องสอนนะบ่อยหน้าฝนนะ แต่ว่าปายเนี่ย รู้สึกว่าจะเพิ่งเคยมาจริงๆจังๆ ก็เขียวดี เขียวแล้วก็แบบ ดูรกไปหมด ครึ้มด้วย ยังไม่สี่โมงเลย ครึ้มมาก ที่เดี๋ยวจะไปกองแลนต่อไม่รู้ว่า ฝนจะตกก่อนไหม
จะตกลงมาเรื่อย
แล้วก็มีที่ดูพระอาทิตย์ตกวันนี้ก็คงไม่ไปละ เพราะพระอาทิตย์ไม่น่าตก
ๆไม่น่าจะเห็นเออ
แต่ไม่แน่ วิวอาจจะสวยไง เดี๋ยวดูก่อนว่าจะขึ้นไปไหม
ที่ไหนนะ
พระอะไร
อ่า
พระอะไรสักอย่าง
อ่าข้างบนนู้น
อะไรนะ พระธาตุแม่เย็น
เออ
ใช่ไหม คุ้นๆ แม่เย็น ไม่รู้
<laughs>
เดี๋ยวก็รู้ถ้าได้ไป
หลายเหนื่อยนะอันนั้นอะ
คือ คือวิวมันอาจจะสวยไง มันก็แบบ
ใช่
เดี๋ยวค่อยดูอีกทีสักห้าโมงค่อยว่ากัน
ถ้าฟ้าเปิด
เก็บบรรยากาศหน้าฝนก่อน น้ำแรงมาก ปกติมาทีไรน้ำปายนี่แห้งๆตลอดเลย
เขียวๆดิชุดสดชื่นสดชื่น
แล้วเด็กเอ็นเมื่อกี้ไปไหนนะ
ไม่ตามไปเอ็นคนอื่นละ
ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอ ทุกคนคงเคยได้ยินคำนี้กันมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งสถานการณ์ที่เราเจอมันก็น่าจะตรงกับสำนวนนี้มากที่สุดแล้วตอนนี้ เพราะหลังจากที่เดินเล่นบนสะพานได้ไม่นานฝนก็เทลงมา แต่เราก็ไม่ได้รีบไปไหนเพราะอยากจะเก็บภาพจากโดรนมาฝากทุกคน จนเมื่อฝนหยุด ฟ้าก็เปลี่ยนจากสีเทาหม่นๆ กลายมาเป็นสีฟ้าสลับก้อนเมฆอ้วนๆสีขาว ทุ่งนารอบๆที่กำลังโตได้ที่กลายเป็นสีเขียวสด จนกลายเป็นภาพที่สวยงามแบบไม่รู้จะอธิบายยังไง มันเป็นรางวัลที่คุ้มแล้วสำหรับคนที่อดทนรอ อย่างน้อยก็สำหรับผมที่เจอความผิดหวังกับสภาพอากาศมาจนชินนะนะ ถึงหรือยัง โอ้
ขึ้นเรื่อยๆใช่
เหนื่อย โหเขาไปถึงนู่นกันเลยอะ
โอ้โห ไปทำอะไรอ่ะ <laughs> ตอนนี้ก็พอ
นี่อ๋อเขามีเขามีดูพระอาทิตย์ตกกันด้วยนะ
ว้าว อ่าแสงสุดท้ายแดนสยาม
เราอยู่นี่ถึงทุ่มหนึ่งเลยไหม
โอ้
โอ้
วิวสวยมาก
อืม ที่เรามาจากสะพานมาจากตรงนู้น
โอ
นิดเดียว
้
คราวที่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรอย่างนี้เลยนะ
ตรงเนี้ยมันเหมือนมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ใช่คราวที่แล้วรู้สึกธรรมดามากแล้วฝุ่นควันก็เยอะ
ใช่ต้นไม้ไม่ค่อยเขียวเลย
อันนี้คือ มันน่ากลัวอยู่นะที่ไปตรงนั้นนะ <laughs> เขาไม่ห้ามเลย
ถ่ายสิ
สูงนะเนี่ย
สูงสุด
สูงเท่าที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้
ๆโอ้โห
เราไม่เล่น เราไม่เล่นผาดโผนดีกว่า <laughs> เราเสียวเราไม่เล่นดีกว่า สวย ไปอีกได้ไหม เอาละ หนึ่งสอง กลับไม่ได้ละ
บ๊ายบาย
แต่กุญแจรถอยู่นี่นะ
โยนกุญแจมา
ใบขับขี่ยังสอบไม่ผ่านเลยจะให้โยนกุญแจ
ไม่เป็นไรขับได้
ไม่เอาแต่ตรงนี้สวยมากเลยอะ แต่ ต้องใช้โกโปรถ่าย แล้วเดี๋ยวรอคุณพี่เข้าไปก่อน โคตรสวยเลยตรงเนี้ยแต่โคตรเสียวเลยโอ้โห อื้อหือ ขาสั่นมากๆ
สวยนะ
ฝั่งนี้ก็ ดูพระอาทิตย์ตกฝั่งนี้ได้
ใช่
สวยดีสวยกว่าที่คิดสวยกว่าที่จำได้
สวยกว่าภาพจำครั้งล่าสุดที่มา
ผ่านกี่รอบก็เพิ่งเลี้ยวขึ้นมาเนี่ยครั้งที่สองเกือบไม่มาแล้วด้วย
เนาะ <coughs> คือด้วยความที่มันเป็นหน้าฝนอะ แต่ตอนนั้นเป็นหน้าหน้าแล้ง
ใช่
มันดูขมุกขมัวไปหมดเลยเนาะ
แต่เมื่อกี้ที่กะว่าจะไม่มาก็ยังห่วงอยู่ไงว่าแบบถ้าฝนตกมันเปียกแล้วมันจะอันตรายหรือเปล่าแต่มันก็
อืม
โอเคอยู่
เขาเขาลาดทางขึ้นจนถึงสุดข้างบนแล้วอะ
ถ้าไม่ผาดโผนเองก็โอเคอยู่ไปเดินไปดูตรงนู้นดีกว่าโล่งดีตรงนี้คนเยอะ
เนาะ ไปดูดิ
โอ้โห หยุดตรงนั้นก่อนน่ากลัวมาก น่ากลัวมากแคบกว่าตัวอีก เขียวไหม
แคบ แคบกว่าตัวอีกอะ
หมายถึงว่าถ้ากางแขน
<laughs> ตกใจเลยแคบกว่าตัว
คัดเลยดีกว่า ดูดิ <laughs> เสียวขาสั่นแล้วเดี๋ยวก่อน เกรงเกรง กำลังเกรงเลยโอ้โห
มองทางด้วยมองทางด้วย
โอ้ Adventure เบาๆนะ
ตอนนั้นเราไม่เห็นรู้สึกว่ามันอันนี้ขนาดนี้เลย
คือตอนนั้นมันไม่ไม่รู้ <laughs> จำอะไรแทบไม่ได้จำได้ขึ้นมาแล้วมันก็ฝุ่นแล้วมันก็ร้อนมาก
แล้วเราก็เดินเกาะเกาะอยู่แค่แถบตรงเนี้ยไม่เคยเดินไกลๆเท่าไหร่ไม่ถึงไม่เคยเดินออกมาจากตรงจุดแรกอ่ะ
ใช่
อืม
อันนี้แหละคือเซอร์ไพรส์ของจริงเลย อย่างที่บอกไปคือเราเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งในช่วงหน้าแล้ง ซึ่งแน่นอนว่าในภาคเหนือเนี่ยมันย่อมหมายถึงการมาพร้อมกับไฟป่าและฝุ่นควัน วิวก็แทบมองไม่เห็น เราก็เลยไม่ได้รู้สึกชอบที่นี่เท่าไหร่ แต่ผมโคตรรู้สึกชื่นชมตัวเองที่ตัดสินใจเลี้ยวเข้ามาอีกครั้งในวันนี้เลยว่ะ มันโคตร unseen เลยสำหรับผมนะ ทั้งๆที่คนอื่นเขาก็คงมาเที่ยวกันเกือบๆสิบปีแล้วมั้ง อยู่ดีๆ ที่นี่ก็คงจะกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ผมคงแนะนำให้คนอื่นแวะมาเลย ถ้ามีโอกาสมาปาย ถึงข้อเสียมันจะมีอยู่บ้างตรงที่คนเยอะไปหน่อย หามุมถ่ายรูปก็อาจจะลำบาก แต่ก็เป็นธรรมดาของสถานที่ท่องเที่ยวที่เดินทางมาไม่ยาก ขนาดเรายังชอบ คนอื่นก็คงชอบเหมือนกัน ตอนนี้คือไปไหนเนี่ย
นั่นสิ <laughs>
<laughs>
ทางลัดเลาะ
ก็อุตส่าห์แบบ เลือกที่ที่แบบเคยมาใช่ไหม จำได้ว่า ข้างหน้าเขาก็คือ ลื่นนะเนี่ย
กิเลส
คือจำได้ว่า ข้างหน้าเขาก็คือมีสะพานข้ามไปแบบสุดปลายของถนนคนเดินได้เลยคือข้ามแม่น้ำปายไปอ่ะ แล้วก็ ผมว่าสะพานนั้นมันพังไปแล้ว
อ่า
แล้วเขาก็บอก <laughs> แล้วเขาก็บอกให้ เดินมาอีกสะพานใช่ไหม
ใช่
ซึ่งใช่ใช่ไหมทางเนี้ย
รับบีบมาว่าปายในฝันแต่ รับบีบมาแค่นี้ บอกว่าปายอุ้ย
ใช่ไหมเฮ้ยนี่ไงโอ้ไฟติดแบบเซ็นเซอร์ด้วยเจอแล้วสะพานตลก
ใช่ <laughs> คือรับบีบมาอย่างเดียวว่าปายในฝันแต่ว่าปายในฝันไปเขาแล้วเขาก็ชี้มาตรงนี้ตรงนู้นโอเคแค่คำว่าตรงนู้นเลยหาทางเอามาเอง
โอเค โอเค
ซอกแซกมา
เจอสะพานแล้วรอดละ ข้ามไปก็ถนนคนเดินละ
หิวแล้ว
เข้าสู่ ช่วงแสงสีเมืองปาย
<laughs>
นี่มีทมี street art ด้วย ไง street art
เอากุญแจอยู่กับหนู
street art ให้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 เข้าเฟรมกับ
นี่ไง
street art เนี่ย
อ๋อให้เข้าแข่งมาสิอ่ะ
นี่ ก็สะพานสะพานนี้ไปโผล่ตรงไหนไม่รู้อะน่าจะแถวแถวท่ารถแน่เลยเพราะว่าเดินย้อนมาไกลพอควร
อ่า
บรรยากาศดีมากสงบมากซอยนี้ รีสอร์ทนี้ก็สวยมากแต่เราไม่ได้พักตรงนี้นะ
ปายในฝันนะคะ
ไป
ไป Go
แสงสีเมืองปาย <laughs> เดี๋ยวนี้กลายเป็นเมืองฝรั่งเลยล่ะ
หิว ไปหาอะไรกินกัน
มาด้วย
สวัสดีค่ะ
ซื้ออะไร
มา ตามแหล่งโปรตีน เพราะว่าตอนนี้หิวมาก ค่ะ
ผมคงบอกไม่ได้ว่าปายเปลี่ยนไปจนผมจำไม่ได้นะ เพราะจากครั้งแรกที่มาสมัยเมื่อยังเด็กเมื่อสักยี่สิบปีที่แล้วมั้ง จนถึงตอนนี้ปายก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆในสายตาของผมตลอด จากตัวอำเภอเล็กๆที่มีซอยไม่กี่ซอย มีแต่เทศกาลแข่งตำส้มตำของชาวบ้านในงานวันปีใหม่ กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคนต่างชาติเยอะกว่าคนไทย และบ้านเรือนสองข้างทางก็กลายเป็นผับบาร์และคาเฟ่ไปหมด มันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยที่เห็นได้ทั่วไปในประเทศไทย ผมก็คงไม่สามารถไปว่าหรือห้ามใครได้ แต่มันคงเป็นแค่ความเสียดายที่ปายแบบเดิมๆ ในครั้งแรกที่ผมพบเจอมันคงไม่มีอีกต่อไปแล้ว ถ้าเสียงของผมมันจะส่งไปถึงใครที่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้ ผมก็แค่อยากบอกว่าการพัฒนาการท่องเที่ยว มันคงไม่จำเป็นต้องมีแสงสีไปทุกที่หรอกมั้ง